กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 6 ค่ะ รอบชิงแชมป์ of the Champ นะคะ เป็นรอบไขว้ค่ะ ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเพื่อเข้ารอบชิงแชมป์ of the Champ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปกติแล้วค่ะ จะต้องมีการแข่งขันนะคะ ระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ กับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ
และเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ได้แจ้งให้ทราบไปแล้วค่ะว่าโรงเรียนบึงกาฬมีเหตุผลบางประการนะคะทำให้ต้องสละสิทธิ์ค่ะในครั้งนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ยังมีบทเพลงสนุกสนานนะคะ ซึ่งผ่านไปแล้วนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน และช่วงนี้ค่ะเป็นบทเพลงหวานๆซึ้งๆ ที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษานะคะเขามามอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะไม่มัวช้าเลยค่ะน้องจุ๋ยค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงเอกลักษณ์ไทยค่ะ
เอกลักษณ์ของไทยใครเยือนบ้าน
รอยยิ้มหวานแย้มยิ้มพิมพ์สดใส
มือประนมก้มไหว้จากดวงใจ
คือนิสัยแบบอย่างไทยน้ำใจงาม
ศิลปะวัฒนธรรมงามอ่อนช้อย
มาเรียงร้อยบนแผ่นดินถิ่นสยาม
และศูนย์รวมดวงใจ
และศูนย์รวมดวงใจไทยทุกนาม
นาม
บารมีคุ้มสยามความเป็นไทย
บารมีคุ้มสยามความเป็นไทย
หลายร้อยปี ดีได้ กษ์ เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เขารบคนสูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมประนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้า ประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทางธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทางธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
น่ารักจริงๆแม่ดูแล้วชื่นใจนะ
ค่ะค่ะจริง
อันนี้ถือว่าเป็นชุดเล็กยังไม่ค่อยชำนาญเวทีเท่าไหร่
นักร้องค่ะ
ค่ะน้องใหม่
ค่ะ
แต่ว่า
น้องใหม่น้องใหม่
สวยสดงดงามจริงๆเลยอ่ะ
ยัง
ค่ะ
เปลี่ยนไมค์หน่อยลูก
ได้ค่ะ
นักร้องก็สวยกว่าเก่า
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ร้องดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวพิชยายอดแซงค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเต้นค่ะตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ค่ะ
ค่ะ เป็นแชมป์ฤดูแรกของเราเลยนะคะ น้องเต้นคะ
ครับ
ตอนที่เราได้แชมป์ไปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็
ผลตอบรับกระแสที่จังหวัดของเรา
หลังจากที่ได้เป็นแชมป์ประจำฤดูฝนไปนะคะก็ มีคนติดตามมากขึ้นค่ะจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะใน Facebook ต่างๆก็รู้สึกว่ามีแฟนคลับจากโรงเรียนเรามากขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงวันนี้ถึงเลือกเพลงเอกลักษณ์ไทยมาโชว์คะ
ค่ะที่เลือกเพลงเอกลักษณ์ไทยนะคะเพราะว่าอยากจะส่งเสริมวัฒนธรรมของความเป็นไทยด้วยนะคะแล้วก็อยากจะโชว์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโขนนะคะแล้วก็รำไทยอยากให้เพื่อนๆมีส่วนร่วมอะค่ะ
วันนี้ก็เลยขนกันมาเต็มที่เลย
และที่เห็นนี่แดนเซอร์นี่ค่ะเมื่อสักครู่นะคะที่เพลงสนุกสนานไปนี่สองมืออะไรนะ
ค่ะ
ครับผม
เรามีสองมือสองมือสักอย่าง
ใช้สองมือ
ต้องใช้สองมือค่ะ
ใช้สองมือนะคะ นั่นก็คือเป็นแดนเซอร์ชุดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแดนเซอร์อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะชุดนี้จะ
ครับ
อันนี้เป็นน้องใหม่ไหมคะน้องเต้น
น้องใหม่ด้วยหน้าตาจิ้มลิ้มเลยไม่เคยเห็นหน้า
ค่ะตัวเล็กๆน้อยๆกันนะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นน้องนะคะฝาแฝดก็เพิ่งอยู่ชั้นม.1 ค่ะ
คนไหนแฝดกัน
นี่
นี่
ไหนไปยืนข้างหน้าสิ
อยู่ม.1 อะลูก น่ารักจริงๆเลยดูดิ
นี่ค่ะ
โอ้โห ตกน้ำไม่จมเลยคู่เนี้ย
<laughs>
แฝดจริงๆ ชื่นใจ
โอเค
เออน่ารัก
ยังมีตื่นเต้นนะเต้นเรายังรู้สึกว่ากึกกึกกักหน่อย
ม .1 เองพี่ส้ม
ม .1
หนึ่งเองนะคะเก่งค่ะ
เพิ่งเข้าวงได้ไม่นานแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ค่ะ แต่ว่าแฟ
น้องเต้น
นๆยังไม่หายคิดถึงน้องเต้น
โอ้หายไปนาน
นะ เพราะว่าก็มีแฟนคลับเยอะแยะมากมาย แล้วเป็นฤดูที่หายไปนานนะคะ
ฤดูแรกเลยได้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยอยากให้น้องเต้นเนี่ยร้องเพลงให้ฟังแบบสดๆจะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เตรียมเพลงอะไรมาวันนี้
ลองดู
เพลงช้ำกว่าเดิมค่ะ
ช้ำกว่าเดิม
แคทริยา
อ๋อแคทริยามลศรีอ่ะ
ปรบมือ
ปรบมือค่ะ
หน้าเดินมางาน แต่งงานเธอ ยากจะเจอผู้ชายสองใจ เจอวันนี้เธอจะตีหน้าไหน โรคเหมือนจะขึ้นเท่าไร โรคใบจะกินกี่หน
โอ้โห
โอ้ สมกับที่คิดถึงเลย
พอขึ้นหน้าด้านเนี่ย
ด้านจริงๆเลยอ่ะ
ครับผม
ชอบเลยอ่ะ
เพลงเนี้ยผมชอบท่อนที่3คือท่อนฮุกขอล็อกท่อนฮุกเลยได้ไหมลูก
ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
ท่องฮุก
ท่อนที่3ท่อนที่3นี่ฟังแล้ว หน้าด้านจริงๆลอง
อ่ะ
ดัน มาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สมสาร ผ่านมองมัว
โอ้โห
อ๋อ สุดยอด
แสดงว่า
ทรมานจริงๆ
หลังจากที่ได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยมีการฝึกปรืออยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวถามน้องเต้นไปฝึกอะไรเพิ่มเติมมาบ้างคะ
สม
ค่ะกว่าจะมาถึงรอบนี้
ค่ะก็หลังจากที่ห่างหายจากรายการชิงช้าสวรรค์นะคะก็พวกเราก็มีการประกวดตามเวทีนอกอะค่ะต่างๆแล้วก็มีการออกงานนะคะแล้วก็มีการฝึกฝนน้องๆเป็นพี่ฝึกน้องอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อเรียก
ส่วน
อ๋อ
ได้ว่าไปหาประสบการณ์ข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวน้องเต้นเองไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมา
ก็มีคุณครูนะคะคุณครูท่านเดิมค่ะก็ช่วยฝึกสอนนะคะในเพลงต่างๆลูกเอื้อนลูกคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละค่ะ ทั้งสองโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะน้องเต็นโรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกเขาก็มาแบบว่า
น้องโก้น่ะปักใต้ปักใต้
ผู้ชนะ 10 ทิศนะคะแล้วก็โรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมา
น้องน้ำ
อันนี้เขาเป็นเจ้าแม่เพลงหวานได้เห็นผลงานของทั้งสองคนแล้วน้องเต็นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับโรงเรียนเทศบาล5นี่ก็ เป็นสายเลือดเดียวกันนะคะก็เป็นภาคใต้เหมือนกันก็กับโก้นะคะก็เคยเจอกันนะคะตามเวทีนอกเหมือนกันค่ะก็
อ๋อ
โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่ฝีมือนี่สุดยอดเลยนะคะ
หมายถึงว่าภาคใต้เนี่ยจะลงอีสานโรงเรียนเดียวว่างั้นเถอะ
ผนึกกำลังว่านั้นเถอะ
ไม่ใช่ ค่ะก็ <chuckles> ค่ะก็
แทนที่จะห้ามดันยุ
เออ
รอบ
ยายจุ๋ย
ไม่ใช่
คือรอบนี้ไม่มีใครลุมใครหรอกคะพี่โน้ตขาเพราะ
หนูก็บอกหนู จะถามให้น้องเขา
อ่าฮะ
ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมาถึงรอบนี้แล้วเนี่ย
ปฏิเสธไง
ครับ
ก็คือใฝ่ฝันอยากเป็นแชมป์ of the champ อย่างนั้นนะคะพี่
คือจริงๆคุณผู้ชมครับในรอบไขว้มันเหลือ3โรงเรียนแล้วทั้ง3โรงเรียนต้องพบกันหมดไง
ค่ะ
ใครดีใครอยู่
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
แต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันนะคะมาอยู่ในเวทีแห่งนี้แต่ทีเด็ดของรอบ
ใช่แล้วค่ะ
Champ of the Champ เต้นแบบว่าแอบเผยหน่อยได้ไหม ไม่ได้
บ่ได้ บ่ได้ค่ะ
อ้าว ทำไมเป็นอีสานแล้ว
พันนี้ต้องแลเองค่ะพันนี้ต้อง แลเอาเองเลยนะบอกไม่ได้เลย
ผมรู้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเต้นขอกำลังใจค่ะในรอบ
เฮ้ย ค่ะ
Champ of the Champ ค่ะ
ค่ะน้องเต้นนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะโรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็ต้องขอกำลังใจนะคะจากกองเชียร์แฟนคลับแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรายการชิงช้าสวรรค์นะคะแล้วก็ช่วยส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะให้พวกเราได้เป็น champ of the champ นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะและวันนี้นะคะโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะรับทุนการศึกษา
ขอบคุณค่ะ
20,000 บาทจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันซ้อมใหม่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ และสำหรับพิธีกรทั้ง3คนนะคะวันนี้โรงเรียนบึงกาฬไม่มานะคะเรา3คนก็จะได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาท
แบ่งกัน
จากใครดีคะ
จากใครดีแต่ที่แน่ๆ3โรงเรียนเข้าไปแล้วนะครับโรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกจากสงขลา
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
และนี่ล่าสุดโรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ค่ะ
ชิงแชมป์นะคะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะกติกาก็มีการแข่งเพลงช้าและเพลงเร็วค่ะสตาร์ทสัปดาห์หน้านะคะก็เริ่มจากเพลงช้าค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะว่าน้องๆนะคะจะต้องโชว์ทีเด็ดให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างแน่นอนติดตามชมในรายการชิงช้าสวรรค์นะคะทุกวันเสาร์ทางโมโนนายทีวีวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ